สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Thaiware จะพามาชมพรีวิว Microsoft Office สองพันสิบหก เวอร์ชัน Consumer Preview ที่ทาง Microsoft ได้ปล่อยออกมาได้พักหนึ่งแล้ว เพื่อให้ผู้ใช้ได้ทดลองใช้กันก่อนที่จะปล่อย Microsoft Office สองพันสิบหก เวอร์ชันจริงออกมา โดยในพรีวิวนี้เป็นพรีวิวเล็กๆ น้อยๆ ที่จะให้เพื่อนๆ ได้เห็นถึงความสามารถและหน้าตาใหม่ๆ ของ Microsoft Office เวอร์ชันนี้กัน ซึ่งจะมีอะไรใหม่บ้างนั้นมาดูกันเลย เริ่มต้นด้วย Microsoft Word โดยในเวอร์ชัน สองพันสิบหก นี้มาพร้อมกับเทมเพลตและหน้าตาที่เปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยจากเวอร์ชัน สามร้อยหกสิบห้า แต่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Office สองพันสิบหก นี้ Word และชุดโปรแกรมผองเพื่อนอย่างเช่น PowerPoint Excel และโปรแกรมอื่นๆ จะมี Ribbon Search เข้ามาใหม่ ซึ่งเป็นฟังก์ชันการค้นหาเฉพาะภายในโปรแกรม โดยเราสามารถพิมพ์คำที่ต้องการค้นหาในช่องที่เพิ่มเข้ามาใหม่มุมขวาบนของ Ribbon ได้ทันที โปรแกรมสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องทำงานเกี่ยวกับ Smart Art เราไม่ต้องรอโหลดแผนภูมิให้เสียเวลาอีกต่อไป สามารถแพนหรือย่อขยายขนาดโหลดแผนภูมิได้ทันที นอกจากนี้ยังสร้างชาร์ตขนาดใหญ่และเพิ่มข้อมูลได้เลยโดยไม่ต้องรออีกด้วย นอกจาก สอง ข้อที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว Microsoft Word สองพันสิบหก ยังมีการจัด Backstage ใหม่ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายอีกด้วย ซึ่งออกแบบมาเฉพาะเพื่อป้องกันการสับสน และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถเปลี่ยนธีมของ Word หรือโปรแกรมจาก Microsoft Office ได้อีกด้วย ต่อมาเรามาลองดู PowerPoint กันบ้าง PowerPoint สองพันสิบหก ก็มาพร้อมกับเทมเพลตที่สวยงามเพิ่มขึ้นมาอีกมากมาย ให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดและเลือกใช้งานกันตามความชอบ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มลูกเล่นของ Animation และ Transition เข้ามาอีกมากมาย เพื่อให้งานนำเสนอของเพื่อนๆออกมาดูดีและมีความน่าสนใจอีกด้วย เรามาดู Excel กันบ้าง ซึ่ง Excel ในเวอร์ชัน สองพันสิบหก นี้ สิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยก็คือ Excel ได้เพิ่มเอาฟังก์ชัน Power Query เข้ามารวมด้วยอย่างเต็มตัว โดย Power Query นี้สำหรับ Excel เมื่อก่อนจะเป็น Add-in ที่ต้องดาวน์โหลดแยกต่างหาก ซึ่งเจ้า Power Query จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของข่าวกรองธุรกิจใน Microsoft Excel ให้ใช้งานง่ายขึ้น และรวมถึงช่วยปรับสมดุลของข้อมูลให้แม่นยำขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันแผนงานการพยากรณ์ชุดข้อมูลเวลาต่างๆ ที่ใช้เพื่อทำนายค่าในอนาคต โดยยึดตามข้อมูลในอดีต มีการเพิ่มฟังก์ชันการพยากรณ์ต่อไปนี้ให้ใช้งานกัน Forecast อี ที เอส แสดงผลลัพธ์ค่าการพยากรณ์นับตั้งแต่วันที่ปัจจุบันเป็นต้นไป Forecast อี ที เอส Confidence แสดงช่วงความเชื่อมั่นในการพยากรณ์นับจากวันที่ปัจจุบันเป็นต้นไป Forecast อี ที เอส Seasonality แสดงช่วงวันที่ที่คล้ายกัน โดยวิเคราะห์แยกตามรูปแบบของวันที่ เพื่อใช้แบ่งช่วงเวลาในการวิเคราะห์ได้แบบอัตโนมัติ และปิดท้ายด้วย Outlook สองพันสิบหก ซึ่งในรอบนี้มาพร้อมกับการลดขนาดของ Outlook สองพันสิบหก ให้มีขนาดเล็กลง เพื่อให้สามารถใช้กับสมาร์ทโฟนได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการปรับให้เข้าถึงเอกสารที่ใช้งานล่าสุด และสามารถทำงานร่วมกับ Cloud OneDrive หรือ SharePoint ได้อย่างลงตัว โดยเพื่อนๆ สามารถทำการส่งอีเมล พร้อมแนบเอกสารหรือแนบไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่ง Outlook จะโชว์เอกสารหรือไฟล์งานล่าสุดของเพื่อนๆ ให้สามารถกดแนบได้เลยทันที ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาอีกต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ พรีวิว Microsoft Office สองพันสิบหก Consumer Preview ที่ทาง Thaiware นำมาฝากกันในวันนี้ เยี่ยมยอดเลยใช่ไหมครับ ส่วนครั้งหน้าหาก Microsoft ออก Office สองพันสิบหก ตัวจริงมาแล้ว ทาง Thaiware สัญญาว่าจะมีคลิปดีๆ แบบนี้มาให้ชมกันอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ